โอเค หัวข้อวันนี้เรามาคุยกันว่าทำไม MelodyPlus ต้องจัดเตรียม Pretest ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนสอบจริงของ Trinity Rock and Pop กับ ABRSM นะคะ ทั้ง 3 บอร์ดสอบก็คือเป็น บอร์ดสอบที่มาจากอังกฤษเป็นมาตรฐานโลก ทีนี้ก่อนที่จะ Pretest ทุกครั้งเนี่ย เราก็จะเจอความกดดัน ความเครียด ความกังวลใจจากทั้งครูด้วย ผู้ปกครองด้วย นักเรียนด้วย พนักงานที่ทำดำเนินการเรื่องเอกสารด้วย เพราะว่าบอร์ดสอบทั้งหมดบางทีก็แจ้งอะไรที่กระทันหันกระชั้นชิด แล้วก็ทำให้ทุกฝ่ายเครียดขึ้นมาหมดเลย ทีนี้ขออธิบายให้เคลียร์นิดนึงว่าจุดประสงค์ของเราเพื่ออะไรทำ Pretest ตัวนี้นะคะ ถ้านักเรียนที่ เคยสอบพวก TOEFL TOEIC หรือ SAT อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่า mock up exam ใช่ไหมคะ mock up ก็คือเอาข้อสอบต่างๆ ข้อสอบของปีเก่าอะค่ะ มาทำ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  แล้วก็ทำจนเคยชิน ให้เข้าใจระบบการสอบเขาเป็นยังไง มีข้ออะไรบ้าง ในช่วงเวลาไหนบ้าง แล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้ชินกับระบบการสอบตัวนี้ Pretest ของเราก็ใกล้เคียงกับพวกภาษาที่เป็น mock up exam เพียงแต่ว่าถ้าเป็นทางด้านเครื่องดนตรี หรือร้องเพลงอะไรอย่างนี้ เราจำเป็นต้องมีผู้สอบที่มีประสบการณ์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ มาเขียนคะแนนให้ ให้คอมเมนต์ด้วย เพื่ออะไรเพื่อรู้ว่า วันนั้น เราอะไรทำดีแล้วก็คงต่อไป อะไรที่ยังควรจะปรับปรุงในช่วงเวลาต่อไป 2-3 เดือนนั้น เราควรจะเตรียมอะไรบ้างเนาะ การที่จะสอบ Pretest เนี่ย เราจะให้หัวหน้าวิชาการของเราทุกสาขารวมกัน 11 คนนะคะ แล้วก็ดูว่าคนไหนชำนาญเครื่องดนตรีไหน เฉพาะเครื่องนั้นนะคะ ไม่ใช่ครูทุกคนสอบทุกเครื่องได้หมด ครูที่มาสอบก็เป็นครูที่เคยอยู่กับฟ้าด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เรามีบอร์ดสอบมีผู้สอบมาจากอังกฤษมาเนี่ย คุณครูท่านนั้นก็อยู่หน้าห้องสอบเลยกับฟ้าเฝ้าด้วยกัน แล้วพอนักเรียนออกมาเราก็จะมีถามว่าเออสอบอะไรบ้างในห้องเราได้อะไรบ้าง ผิดพลาดตรงไหนบ้าง เราปรับปรุงมาตลอด ซึ่งผู้สอบภายใน Pretest ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างให้คะแนนตรงกับการสอบจริงค่อนข้างมากค่ะ ทีนี้ แต่ละครั้งที่เราส่งสอบเนี่ยนักเรียนมีจำนวนประมาณ100กว่าคนทั้ง 4 สาขานะคะ การประเมินผลเนี่ยว่า Pretest ได้คะแนนนี้แล้วนักเรียนจะมั่นใจได้หรือไม่ที่จะสอบได้ดีคะแนนดีหรือไม่หรือที่สำคัญที่สุดก็คือผ่านหรือไม่ใช่ไหมคะเพราะค่าสอบมันก็หลายพันถึงหมื่นกว่าบาทเลยค่ะ เราจะตอบด้วยอะไรคะเราต้องตอบด้วยคะแนนเท่านั้นนะคะเพราะว่าทุกคน standard ไม่เหมือนกันถามคนนี้ว่าอาหารชิ้นนี้อร่อยไหมเขาบอกอร่อยไอ้คนนึงบอกไม่อร่อยเค็มไปไอ้คนนั้นบอกว่าหวานไปแต่มันจะไม่มี standard ตรงนี้มากันว่าผลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคะแนนจะเป็นเรื่องที่เวลาเราคุยกันว่านักเรียนคนนี้โอเคไหมผ่านได้ไหมมันจะตกอยู่ที่คะแนนแล้วไม่อยากให้คุณครูหรือผู้ปกครองหรือนักเรียนเองเนี่ยมาเครียดกับการ Pretest มากเกินไปว่าหนูไม่อยากสอบ ผมไม่อยากให้นักเรียนสอบเลยหรือว่าผมไม่อยากให้ลูกผมสอบเลยมันเครียดสอบไปทำไมก็รอผู้สอบมาทีเดียวสิ อย่าลืมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักเรียนนะคะแล้ว นักเรียนทุกๆคนเนี่ยเราต้องมีความกดดันนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะเยอะไปก็ไม่ดีเราเรียกว่าการ ศึกษาที่เป็นวิธีการ push and pull ดึงนิดนึงดันนิดนึงดึงนิดนึงดันนิดนึงคือการที่ไม่อยากสอบอะไรเนี่ยก็เป็นการหนีปัญหาที่ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่า เด็กเอเชียหนีการสอบไม่ได้ไม่พ้นเพราะฉะนั้นเรามีแต่ฝึกฝนให้เขาเก่งขึ้นเก็บประสบการณ์ให้มากขึ้น เนาะจริงๆแล้วเรื่องนี้คือการช่วยเหลือเราไม่ได้เรียกว่าระบบระเบียบของโรงเรียนแล้วค่ะเราเรียกเป็นว่าเป็นโครงสร้างการวางแผนช่วยเหลือให้เด็กเห็นตัวเองดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนแล้วเราควรจะติวตรงไหนสักมากกว่าเป็นระบบการช่วยเหลือนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนผ่อนคลายเนาะโรงเรียนเราจะแจ้งให้ทราบหลังสอบแล้วว่าคะแนนคนนี้ถึงคะแนนไม่ถึงเนี่ยเรามี flexible plan สำหรับทุกๆคนนะคะไม่ต้องห่วงเราคุยกันได้แต่ก็คือหลังจากคะแนนออกมาเราถึงจะพูดคุยกับครูกับผู้ปกครองกับนักเรียนเองได้ว่าเราจะไปทางไหนดีไปทางไหนต่อ เป้าหมายจุด ปลายทางคืออยากให้นักเรียนที่จุดมุ่งไปอยากสอบเนี่ยได้คะแนนที่ดีที่สุดได้ใบเซอร์ที่ใช้ได้ต่อตลอดชีวิตนะคะในชีวิตเนาะขอบคุณค่ะ